คน ผม โอ้โหโอ้โห นู่นนู่นนู่นโอ้โห โคตรสวยทุกคน เฮ้ย เหมือนเด็กไม่เคยเห็นพลุอะผมเคยเห็นนะแต่ว่าไม่เคยเห็นแบบ ชัดขนาดเนี้ย นู่น โอ้โหโอ้โห พี่ก็จัดหนักจัดเต็มกันเกิน เอาแล้ว โอ้โห ทิ้งระเบิดปะเนี่ย เอฟ สิบหก ทิ้งระเบิดครับ โอ้ โอ้โหสวยมาก คนอยากพาออกไปเห็นข้างนอกเลยอะแต่ว่ามันมืดนะทุกคน แต่ว่า ถามว่าผมกล้าออกไหมก็กล้า ก็ใกล้เช้าแล้วนะสำหรับผมนะ ก็ดูแบบสว่างสว่างแล้ว คนนี่ผมเปิดแสงสุดแล้วนะ โอ้ เดี๋ยวผมนี่ให้นะเปิดแฟลช แป๊บนะ โอเคทุกคนเปิดแฟลชละ โหมืดอยู่ดีอ่ะ ฮึซูมให้ดู ไป โหคน ต้น โอ้ย
เฮ้ยกินแล้วเขาจุดพลุ บ้านหนูจุดพลุ นู่นเขา พลุมันพลุมันเลยนะ
โอเค
พลุมัน มันโอ้เฮ้ยเขายิงตายวะ
บรรยากาศทุกคน โอ้โห ไป ทุกคน วิ่ง เฮ้ย เฮ้ย พาไปดูข้างนอกแล้วนะ เฮ้ยพรุ่งนี้ผมพาไปดูอีก โอเคทุกคน โอ้ น่าจะไม่เห็นอะไรเลยอะทุกคน คือแบบมืดมาก ถ้าเกิดในกล้องอะ เพราะผมดูในกล้องละผมถ่ายด้วยโทรศัพท์นะ โอ้เหนื่อยวะไม่น่าวิ่งเลย อืม อืม ไหนไหนไหนโอ้ย โอ้โห รอบทิศ รอบทิศ เดี๋ยวคน มาไปแค่นี้ โอเค ไว้เจอกันครับ ก็คือ คลิปที่แล้วที่ผมตัดจบไปไม่ใช่เลยนะ อยู่ๆมันตัดจบเองทุกคน โอเค โอเคทุกคนก็ คลิปหน้าคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ทุกคนโอเค บายครับ